ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ ทั้งรถกระบะรถยนต์ไฟฟ้ารถ SUV และอีกมากมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเด็ดๆที่เรานำมาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน วันนี้ Auto Ace ขอพาทุกท่านมารู้จักกับหนึ่งในรถกระบะที่กลับมาในรูปแบบใหม่แต่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน รถคันนี้คือ 2025 Maruti Suzuki Gypsy เวอร์ชันกระบะหรือที่หลายคนเรียกว่า Gypsy Pickup การกลับมาครั้งนี้นับว่าเป็นการพลิกโฉมของไอคอนสายลุยจากค่าย Suzuki ให้ทันสมัยขึ้นพร้อมทั้งใส่เทคโนโลยีใหม่ๆ และดีไซน์ที่ตอบโจทย์ตลาดในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น Maruti Suzuki Gypsy เป็นชื่อที่แฟนๆสายออฟโรดในอินเดียและหลายประเทศคุ้นเคยกันดี เพราะมันคือรถ SUV ขนาดเล็กที่เน้นความทนทานใช้งานง่าย และเหมาะสำหรับสภาพถนนที่สมบุกสมบัน ในปี 2025 นี้มารุตีได้นำชื่อ Gypsy กลับมาอีกครั้งโดยมาในรูปแบบกระบะ 2 ประตูที่มีดีไซน์ดุดันและบึกบึน พร้อมตอบสนองทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และไลฟ์สไตล์แนวลุยแบบเต็มตัว ในแง่ของดีไซน์ภายนอก 2025 Gypsy Pickup มาพร้อมหน้าตาที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัย ตัวถังมีลักษณะเป็นทรงเหลี่ยมแบบกล่องซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Gypsy ดั้งเดิมแต่ถูกปรับให้ล้ำสมัยมากขึ้นไฟหน้าทรงกลมแบบเลดพร้อมไฟ daylight แบบ DRL กันชนหน้าทรงตรงพร้อมแผ่นเหล็กกันกระแทก ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งตั้งแต่แรกเห็น ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เรียบง่ายแต่ดูแน่น บึกบึนกระบะด้านหลังยาวพอประมาณและพื้นกระบะถูกออกแบบให้รับน้ำหนักได้เต็มที่ เหมาะสำหรับการบรรทุกของหรือใช้งานในพื้นที่ทุรกันดาร ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วพร้อมยาง all terrain บ่งบอกถึงความพร้อมลุยในทุกสภาพเส้นทางอย่างแท้จริง ด้านท้ายของรถเน้นการใช้งานกระบะเปิดท้ายได้กว้างพร้อมไฟท้ายเลดแนวตั้งที่วางตำแหน่งให้มองเห็นได้ชัดแม้ขับในพื้นที่ทึบ ระบบกันสะเทือนหลังแบบ leaf spring เสริมแรงเพื่อรองรับการบรรทุกหนักโดยเฉพาะ ในห้องโดยสาร Maruti Suzuki Gypsy Pickup ปี 2025 ได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัยแต่ยังคงความเรียบง่ายตามแบบฉบับรถสายลุย แผงคอนโซลกลางตกแต่งด้วยโทนสีดำด้าน มีหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 7 นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ 3 ก้านพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันที่นั่งหุ้มวัสดุกึ่งหนังมีช่องเก็บของมากมายทั่วห้องโดยสาร แม้จะเป็นรุ่นเน้นการใช้งานแต่ก็ให้ความสะดวกสบายไม่น้อย ระบบปรับอากาศแบบแมนนวลแต่มีประสิทธิภาพสูงเหมาะกับอากาศร้อนของเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หน้าปัดเป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิทัล แสดงผลชัดเจนและบ่งบอกสถานะของระบบขับเคลื่อนแบบ 4WD ได้อย่างแม่นยำ ด้านขุมพลัง 2025 Maruti Suzuki Gypsy Pickup มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร K15C Smart Hybrid ให้กำลังสูงสุดประมาณ 105 แรงม้า แรงบิด 138 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2WD และ 4WD พร้อมโหมดการขับขี่แบบ Low Range ที่เหมาะสำหรับการปีนเขาข้ามลำห้วยหรือเดินทางในเส้นทางวิบาก นอกจากเครื่องยนต์เบนซินยังมีข่าวลือว่ามารุตี้อาจเปิดตัวเวอร์ชันดีเซลในบางประเทศในเอเชีย โดยใช้เครื่องยนต์ 1.9 ลิตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้เหมาะสมกับการลากจูงและบรรทุกหนัก แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการณเวลานี้ สำหรับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง 2025 Gypsy Pickup ทำได้ประมาณ 15-17 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับรุ่นขับ 2 และ 12-14 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับรุ่นขับ 4 ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีสำหรับรถกระบะที่มีขนาดกระทัดรัดและใช้งานแบบสมบุกสมบัน ในเรื่องของความปลอดภัยมารุตี้ใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้นกว่ารุ่นเก่า Gypsy Pickup ปี 2025 จึงมาพร้อมระบบเบรก ABS EBD ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังในรุ่นสูงสุดโครงสร้างตัวถังใช้เหล็กแรงดึงสูงเพิ่มความแข็งแกร่ง และผ่านมาตรฐานความปลอดภัยใหม่ของอินเดียเรียบร้อย Maruti Suzuki ตั้งเป้าหมายให้ Gypsy Pickup เป็นรถกระบะอเนกประสงค์ที่สามารถใช้ได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง โดยเน้นตลาดเอเชียใต้แอฟริกาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงบางประเทศในตะวันออกกลาง สำหรับประเทศไทยยังไม่มีการประกาศนำเข้าจากศูนย์อย่างเป็นทางการ แต่ถ้ามีการนำเข้าโดยผู้นำเข้าอิสระก็น่าจะได้รับความสนใจไม่น้อย ในด้านราคา Maruti Suzuki Gypsy Pickup ปี 2025 เริ่มต้นในอินเดียที่ประมาณ 950,000 รูปี หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 420,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานแบบขับ 2 ธรรมดา ส่วนรุ่นขับ 4 พร้อมเกียร์อัตโนมัติและอุปกรณ์ครบครัน ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,200,000 รูปี หรือประมาณ 530,000 บาท หากมีการนำเข้ามาขายในไทยจริงผ่านช่องทางผู้นำเข้าอิสระราคาน่าจะขยับขึ้นไปอยู่ราว 650,000 ถึง 750,000 บาท ซึ่งยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะขนาดเล็ก ขับสี่ลุยได้จริง และมีความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ความน่าสนใจของ Gypsy Pickup ไม่ได้มีแค่ดีไซน์หรือขนาดที่พอดีใช้งาน แต่ยังรวมถึงความเป็นตำนานที่กลับมาเกิดใหม่ในยุคที่คนเริ่มโหยหาความเรียบง่าย ความทนทานและการดูแลรักษาที่ไม่ยุ่งยากเหมาะกับผู้ที่เบื่อรถกระบะที่เต็มไปด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ซับซ้อน หลายคนอาจมองว่า Maruti Suzuki เป็นแบรนด์ที่เน้นตลาดอินเดียเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว Suzuki เป็นแบรนด์ระดับโลกที่มีความชำนาญด้านรถขนาดเล็กโดยเฉพาะ และเมื่อได้นำชื่อ Gypsy กลับมาพัฒนาใหม่ก็เชื่อได้เลยว่ามันจะต้องผ่านการวิจัยและพัฒนาอย่างดี เพื่อให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งในตลาดโลกได้ ในแง่ของคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน Gypsy Pickup จะต้องเจอกับรถอย่าง Mahindra Bolero Camper Tata Yoda หรือแม้แต่ Toyota Hilux รุ่นพื้นฐานซึ่งแต่ละคันก็มีจุดแข็งแตกต่างกันไป แต่จุดเด่นของ Gypsy ก็คือความคล่องตัวน้ำหนักเบาความง่ายในการซ่อมบำรุงและราคาที่จับต้องได้ สุดท้ายนี้หากคุณเป็นคนที่กำลังมองหารถกระบะที่แตกต่าง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ต้องใหญ่โตแต่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ 2025 Maruti Suzuki Gypsy Pickup ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะถ้าคุณชอบรถสายลุยที่เรียบง่ายและดูแลไม่ยุ่งยาก แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับรถกระบะคันนี้ Gypsy Pickup ปี 2025 จะสามารถครองใจคนไทยได้หรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเพื่อแชร์ความคิดเห็นกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ